สวัสดีนะคะเพื่อน ที่ Sirirat Organic Garden วันนี้จะพาเพื่อนมาทำปุ๋ยจากเศษอาหารที่เรา เหลือจากในครัวเรือนนะคะ ที่เรากินแล้วเหลือ หรือเป็น ที่เรา เป็นพวกวัชพืช ที่เราไม่ต้องการนะ อันนี้ก็คือเศษอาหารผัก แล้วก็ ในนี้นะจะมีผักเศษอาหารเปลือกผักเปลือกผลไม้ เปลือกไข่นะ ที่พี่สิ ใช้ปรุงอาหารแล้วมันเหลือนะคะ พอเหลือแล้วเนี่ย เราก็ยังจะนำกลับมาใช้ให้เป็น ปุ๋ยของพืชผักผลไม้ที่เราปลูกพืชปลูกผักในสวนเรานะคะ หรือว่าต้นผลไม้ต้นผักต้นพืช สวนผักของเราหรือไปบำรุงดินก็ได้นะคะ แล้วก็ ใช้ได้นำกลับมาใช้ได้คือเป็นธาตุอินทรีย์วัตถุนะคะ คราวนี้เราจะทำยังไงเนาะบางคนเพื่อนใหม่ยังไม่รู้ว่าวิธีการทำปุ๋ยจาก เป็นอินทรีย์วัตถุที่เรากินเหลือนะหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเหลือที่เราจะนำไปเป็น ขยะ นะคะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ไปเป็นขยะเราจะไม่ให้ไปเป็นขยะที่ไปสร้าง มลภาวะให้กับ สิ่งแวดล้อมนะคะเราก็จะนำกลับมาเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอินทรีย์ที่นำกลับไปใช้ให้ คืนกลับให้ธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นอาหารของพืชผักนะคะ คราวนี้จะทำอะไรเนาะพี่ศรีก็จะมาแชร์ว่าจะทำแบบไหน อันนี้คือ เศษอาหารที่เรา เหลือจากที่เราปรุงอาหารแล้วนะคะ ก็จะมีผลไม้นะ เป็นเปลือกของผลไม้เปลือกผักนะ อันนี้ก็เป็น เปลือกไข่ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลเอามาทำอะไรนะ น้ำตาลก็คืออาหารของจุลินทรีย์นะคะ เมื่อเราอยากให้จุลินทรีย์ขยายตัวและทำงานได้ดี เราก็ใช้น้ำตาลเป็นอาหารของเขานะจุลินทรีย์มาจากไหน จุลินทรีย์พี่สิริก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่พี่สิริทำเอาไว้อันนี้เกิน1เดือนแล้วนะ เกิน30วันแล้วพี่สิริก็นำมาเป็นหัวเชื้อเพื่อจะมา ย่อยสลาย เศษอาหารเนาะวัชพืชเหล่านี้หรือสิ่งของที่เรากินและเหลือใช้เนี่ย อันนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่จะนำ มาทำในวันนี้นะคะ แล้วก็ คืออันนี้คือเริ่มต้นตั้งแต่คนที่ ยังไม่ได้ทำนะ ยังไม่เคยทำนะ พี่สิริก็จะทำ มาพาเพื่อนๆทำเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบางคนบอกถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อะไร ก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวก็ได้ หรือเพื่อนๆจะใช้ อันนี้จุลินทรีย์ในขวดนี้มีทั้งหมด บรรจุ ขวดน้ำอัดลมเนี่ย 1.5 ลิตร พี่สิริจะใช้ 1 ลิตร เราก็กะเอาเนาะ 1 ลิตรประมาณนี้ หรือบางท่านไปใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะ ก็ใช้ได้นะ จุลิน มีน้ำซาวข้าวก็สามารถที่จะมีจุลินทรีย์ได้นะ เพราะว่า ในน้ำซาวข้าวเนี่ยพอเกิดการ เราเก็บเอาไว้เกิดการหมักตัวนานเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เกิดเป็น จุลินทรีย์ของน้ำซาวข้าวได้เหมือนกันนะคะ นี่น้ำตาลพี่สิริใช้1ถ้วยประมาณนี้นะคะ นี่ก็ผสม ลงไปด้วยกันแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปหาถังมา ไปหาถัง มาหมัก นะ ไปหาถังมาหมัก นะ ถ้าเพื่อนๆมีถังพลาสติกเปล่าๆก็เอามาหมักนะ เอามาหมัก แล้วต้องมีเป็นภาชนะที่มีฝาปิดนะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นฝาปิดที่แน่นๆนะ เอาแบบหลวมๆก็ได้นะคะ เนี่ยประมาณเราก็หมักเอาไว้ประมาณ 30 วันนะ เดือนหนึ่งนะ 1 เดือน เราก็จะนำกลับมาใช้นะ กลับมาใช้ก็คือส่วนที่เป็นที่เราเห็นเป็นเศษพืชผักพวกเนี้ยนะ มันก็จะย่อยจุลินทรีย์จะมาย่อยสลายไปให้กลายไป หายไปหมดนะ กลายเป็นน้ำนะ กลายเป็นน้ำแบบไหนเดี๋ยวพี่ศรีจะให้ดูนะ อันนี้คือตั้งแต่ที่เราตั้งต้นเริ่มทำใช่ไหมคะ แล้วหมักทิ้งไว้ 30 วันนะ 30 วัน นี่คือส่วนที่พี่สิริหมักเอาไว้ 30 วัน นะ 30 วันก็จะเกิดมี การย่อยสลาย ซึ่งวันก่อนนะพี่ใครที่ได้ดูคลิปพี่สิริประมาณ 2 วันที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยคืออันนี้คือ วุ้นจุลินทรีย์นะ ที่ เชื้อเขาเดินเนาะ มันก็จะเป็นวุ้น เนี่ยเป็นวุ้นแบบนี้ เนาะ อันนี้พี่สิริก็ไม่มีความรู้นะว่าทำไมมันถึงเป็นวุ้นอย่างนี้ พี่สิริก็ทำแล้วจะมีวุ้นอย่างนี้ตลอดเลย ไอ้วุ้นเจลแบบนี้นะ เนี่ย สามารถที่จะนำไปเป็นจุลินทรีย์ขยายต่อหัวเชื้อเนาะ ขยายต่อ เนี่ย เอาไปขยายต่อได้นะ ซึ่งเราก็ เนี่ยมันจะย่อยสลายเป็นน้ำเนาะ เป็นน้ำแบบเนี้ย เนี่ยเราก็เอาน้ำ เอาส่วนที่เป็นน้ำเนี้ยมาใช้ นะ เอาไปรดราดพืชผักของเรานะ เนี่ย อันนี้พี่สีคือมีหัวเชื้ออยู่แล้วเนาะ มีหัวเชื้ออยู่แล้ว ส่วนที่ นำ มา ทำวันนี้เนาะ ก็จะผสมลงไปเลยนะ พี่สีก็จะนำมาผสมรวมลงไป คืออันนี้คือคนที่มี ถังเก่าอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีก็นำถังมานะ เอาถังมา ถังก็ ให้มีฝาปิดนะ มิดชิด นะ แล้วก็เอามาผสม ลงไปในถังนะคะ แล้วก็นำฝามาปิด แล้วก็ทิ้งไว้ 30 วัน เราก็จะนำ น้ำหมักเศษอาหารเนี่ยเอาไป รดราดพืชผักได้ อันนี้คือแบบว่าเป็นพี่สิริก็มาทำสาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะ บางคนอาจจะแบบอยู่ตาม อพาร์ตเมนต์ ที่มีพื้นที่เล็กๆเนาะ ถ้ามีเศษอาหารนะคะ ไม่หมักก็ได้นะ เอาไปใส่ในโคนต้นไม้เลยนะ ใส่ในโคนต้นไม้ แล้วก็เอาดินกบนะคะ เอาดินกบแล้วก็รดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ท่านก็จะได้ปุ๋ยธาตุอินทรีย์นะ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอย่างดีที่เป็นอาหารพืชที่ พืชต้องการอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ใช่ ปลูกแล้วเราก็ไปเอาปุ๋ยเคมีมา ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าปุ๋ยเคมีแพงมากนะคะ ทุกคลิปที่พี่สิริแชร์เนาะ การทำปุ๋ย พี่สิริก็จะบอกเพื่อนๆว่าปุ๋ยเคมีมีอัตรามูลค่าที่สูงมาก ซึ่งเป็น เราประเทศเรานะ ประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยนะคะ ไม่ได้ผลิตปุ๋ยเองนะ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ผลิตเองนะคะเพื่อน ซึ่งเรานำเข้านะคะ มันเป็นอะไรที่ถึงต้องแพงมากนะคะ จริงๆแล้วการผลิตปุ๋ยใช้เองเนี่ยนะ มันมีหลายวิธีมากนะ อาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นปุ๋ยเคมี เคมีคอลไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติต้องการนะคะเพื่อน แม้แต่เราเองนะ เราก็คือหนึ่งในธรรมชาติ มนุษย์เนี่ยคือหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งจากธรรมชาตินะคะ เราก็ไม่ได้ต้องการกินเคมีนะ เรากินเคมีคือเราตายนะคะเพื่อนนะ ต้นไม้พืชผักนะ สิ่งที่เป็นธรรมชาติในโลกใบนี้เขาก็ไม่ต้องการเคมีนะ แต่เราอ่ะก็ ไปเอาเคมีเข้ามาใช้กับธรรมชาติ ซึ่งพยายามที่จะบอกว่าเราใช้ในอัตราส่วนที่ ธรรมชาติอยู่ได้นะคะ ซึ่งไม่เป็นอันตราย ต่อมนุษย์และสัตว์โลก ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรา พยายามที่จะทำนะ ไม่ต้องพยายาม เราใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาตินะ ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติที่สุด ยังไงธรรมชาติเขาก็ไม่ต้องการเคมีนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ แค่นี้พี่สิริก็จะได้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่พืช ต้องการและก็เป็นอาหารของพืชอย่างแท้จริงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆชาวเกษตรนะคะ ชาวเกษตรที่ทำ พืชสวนเกษตร ทำไร่นา ทำสวนผัก ทำสวนผลไม้นะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะหรือจะเป็นฟาร์มปลูกผลไม้จะเป็นฟาร์มเพาะเห็ดฟาร์มอะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยว่านะท่านใช้ ธรรมชาตินะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะนะโดยเฉพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีหลายๆองค์กรเนาะไม่ใช่แค่ฟาร์มเกษตรทาง ปลูกผักปลูกพืชที่ใช้แต่ว่าฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะก็ได้ใช้นะแล้วก็ พี่สิริก็จะไม่เอ่ยนามว่า มีองค์กรอะไรที่ขนาดใหญ่มากเกี่ยวกับการฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งเขาไปได้ไปดูงานจากประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นมีการทำจุลินทรีย์นะการทำปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเขาเป็นประเทศที่เล็กนะแล้วก็มีการทำการเกษตรใหญ่โตมากนะคะญี่ปุ่นแล้วก็ทำแบบออร์แกนิกนะเขาทำแบบออร์แกนิกเขาจะ ไม่ให้ประชาชนและประชากรของเขาใช้เคมีนะคะแล้วเขาก็จะ ให้ใช้ทุกอย่างที่เป็นออร์แกนิกจากธรรมชาติหมดเลยซึ่งประชากรของเขาก็เคารพในกฎระเบียบนั้นด้วยนะคะแล้วสิ่งนี้พี่สิริก็อยากจะบอกเพื่อนๆแล้วก็แชร์เพื่อนๆเนาะเราก็ ทำเกษตรแบบที่เราใช้ ทุกอย่างที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็จากธรรมชาติจะดีต่อสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งง่ายๆนะที่เรานำสิ่งที่เหลือใช้ สิ่งที่เราเหลือกินเหลือใช้จากธรรมชาติที่เราจะไปทิ้งให้เป็นขยะแล้วก็เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมให้เป็นสิ่งปฏิกูลนะเราก็เลือกเอาขยะเปียกขยะที่เป็นธรรมชาติเอากลับมา reuse เข้ามาใช้ให้เอากลับคืนมาใช้คืนกลับให้ธรรมชาติว่าเราจะคืนกลับแบบไหนไม่ใช่คืนกลับไปเป็นขยะนะคะเราจะต้องกลับคืนไปให้มันเป็นอาหารของธรรมชาตินะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่สิริก็พาเพื่อนมาแชร์สิ่งสาระเล็กๆน้อยๆก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วจะมีประโยชน์และสาระนะคะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่สิรินำมาแชร์ท่านเพื่อนชอบก็กดแชร์กดไลค์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาแชร์อะไรนะคะนี่ดูอันนี้ใบชะพลู นะคะ ดินที่สมบูรณ์เขาก็จะสามารถที่จะเกิดและก็ขยายต่อไปได้นะคะเพื่อนเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่กิ่งก้านเล็กๆที่พี่สิริมาวางไว้มันก็โต นะ งาม ใบเขียวปืดปืดปัดปัดเห็นไหมคะใบชะพลูนะคะ นี่ใบชะพลูนะคะ อันนี้เป็นพืชผักที่ พืชสมุนไพรที่กินดีมีประโยชน์มากเลยนะ ใครอยากรู้มันมีประโยชน์ยังไงก็เข้าไปหาข้อมูลดูใน Google นะคะ พี่สิริก็ พูดสรรพคุณอะไรไม่ได้เยอะนะ เพราะว่า ถ้าพูดเยอะนะ ก็ต้องอ้างนามจาก แพทย์แผนโบราณจาก แบรนด์อภัยภูเบศรหรือโรงพยาบาลอภัยภูเบศร นะ ก็จะมี ข้อมูลการใช้ชะพลูเป็นพืชสมุนไพรทำอย่างไรนะ ก็ไปศึกษาดูนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า